สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับที่ที่เข้ามากดติดตามรับชมทางช่องนะครับทาง YouTube นะครับ นะก็ จากร้าน ดี เอ็ม Aquarium นะครับโลตัสพัดมอศรีนครินทร์นะครับวันนี้ก็จะจัดเป็นคลิปพวกปลาตระกูลปลากัดให้ชมกันนะครับวันนี้ นะครับก็ เปิดร้านเช้าๆนะครับลูกค้ายังไม่มีก็พอทำเอ่อทำคลิปได้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นปลากัดสายพวก ตระกูลเอ่อปลากัดหม้อนะครับแฟนซีโค่ยนะครับ โค่ยนีโม่นะครับผมเรียกประมาณนี้นะครับเพราะว่า สีสันเขาก็จะ มีค่อนข้างหลากหลายนะครับ นะเป็นแฟนซีเป็นจุดนะฮะ นะ แต่ละตัวก็เฉียบขาดทั้งนั้นนะครับสีสันนะครับแต่ละตัวนะ ใครอยากได้ก็ ทักถามนะครับทางเพจหรือ Facebook ส่วนตัวก็ได้นะครับเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ให้นะครับผมนะ ส่งได้นะครับส่งได้นะครับส่งได้ทั่วไทยแหละครับผม นะครับ จริงๆก็มีทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับวันนี้ก็จะ เอาคลิปกันให้ดูพอ เอ่อประมาณนะครับประมาณหนึ่งนะครับ เอ่อวันนี้ก็อัพคลิปใหม่ล่าสุดนะครับวันนี้ เป็นปลากัดหม้อโค่ยนะครับ แฟนซีโค่ยนะครับนีโม่นะครับผมตั้งชื่อเป็นออกยาวๆเลยแล้วกันเพราะว่าสีสันแต่ละตัวนี่โอ้เฉียบขาดทั้งนั้นเลยครับ อ่าเป็นเอ่อเป็นลายนีโม่นะครับเป็นด่างกาแล็กซี่นะครับ ไม่รู้จะเรียกอะไรนะครับนะ นะครับเอาตามสะดวกของแต่ละคนเลยแล้วกันผมก็เรียกตามผมนี่แหละนะครับ เอ่อตัวเมียนะครับตัวเมียเดี๋ยวให้ชมตัวเมียตัวเมียคัดเกรดก็มีนะครับนี่ตัวเมียนะครับ เอ่อตัวเมียจะเป็นตระกูล แฟนซีโค่ยกาแล็กซี่นะครับนีโม่นะครับสวยมากนะครับตัวเมีย มีตัวเมียและตัวเอ่อมีทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับ ใครหาปลากัดอยู่ก็มาที่โลตัสพัดมอศรีนครินทร์นะครับนะตระกูลปลากัดนะครับ อันนี้จะเป็นตระกูลพวกเอ่อ half นะครับตระกูล half moon half moon ก็ เอ่อเท่าที่ดูก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับปะปนกันไปนะครับนะนะครับ ครับก็วันนี้ก็เอาหลักๆเป็นคลิปปลากัดให้ชมกันยาวๆกันไปเลยนะครับประมาณ สองถึงสาม นาทีเลยแล้วกันนะ นะครับ อ่าเป็นปลา คัดฟอร์มขึ้นมาวันนี้นะครับ เอ่อราคา ราคาเปิดขายนะครับผมไม่ได้บอกออกสื่อนะครับผมนะก็ถ้าใครสนใจก็ มาที่โลตัสพันหมอศรีนครินทร์หรือทัก เพจลิงก์นะครับเดี๋ยวลงลิงก์ลงเพจไว้ให้นะครับนะ ครับ ประกาศสวยๆครับนะ โอเควันนี้ก็จัดคลิปไปหนึ่งคลิปครับไว้คลิปหน้าเขาเจอกันใหม่อ่าขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามานะครับรับชมติดตามทาง เอ่อทาง ช่องนะครับทางร้านนะครับผมนะ นี่มีแต่ตัวแจ่มๆทั้งนั้นนะครับ ปลากัดเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายครับผมนะก็ เลี้ยงไม่ต้องมีออกซิเจนนะครับในการจัดตู้นะครับแล้วแต่ว่าลูกค้าแต่ละคนจะชอบจัดตู้แนวไหนนะครับ นะครับ เอ่อบางทีเอ่อกล้องจะโฟกัสตัวปลาไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะ เอ่อโฟกัสไปที่ตัวปลานะครับ ชุดนี้สวยมากครับปลากัดอ่าถ้าใครได้ชุดนี้ไปเลี้ยงนี่โอ้โห สีสันของแต่ละตัวนี้เจ็บๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคครับพอหอมปากหอมคอไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ